เออ หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ เออ มุมมาอามยาวครับ เออ ช้านิดนึงครับ เพราะว่าน้ำหนักอาร์ม มุมอามยาวครับ จัดให้นะครับทางด้านถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผม งานรอบคลองครับ เหนียวเหนียวหนึบหนึบครับ งานไปถึงไหนเนี่ย ถึงวัดเสมียนไหม เออ สูบน้ำออกเมื่อวาน เป็นวันเสาร์พี่น้องครับเสาร์ทั้งวัน ฟ้าฝนเป็นยังไงรอบเย็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มืดมืด เออ รอบบ่ายโมงครับพี่น้องครับบ่าวมัสพาเพลินครับนำเสนอวันนี้ ชมบรรยากาศนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เลนครับพี่น้องเลนเหนียวเหนียว เอาไปหมาดไว้ก่อนครับไปตากไว้ก่อน แล้วค่อยขนกันออกไป เพื่อจะทำนะครับเป็นคลอง ผันน้ำนะครับ ลงแม่น้ำเจ้าพระยา แก้ปัญหานะฮะน้ำท่วมในระยะยาว ในกทมนั่นเองนะครับ ลง อืม เอาเอาวางไว้ตรงนั้นก่อน ไม้นี่เอาไว้ท่อนะพี่น้องไง เอาไว้ตรงนั้นก่อนเออเอามาเอาย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เอาไว้เอาไว้ท่อ เลนนะครับขัดเกลานะ เนี่ยติดฟันติดก้งกีครับ เออ ฝนมาก็หยุดนะพี่น้องทำยาก พี่น้องเรา เออ วางแล้วพี่น้องด้านลึก สามเมตรห้าสิบ ทางนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ งานลอกคลองครับฝั่งตรงข้าม กับ บริษัทตรีเพชรครับอีซูหรือว่า เอส ซี นะครับของเอ่อ เป็นคลอง ระบายน้ำส่งน้ำครับ ผิดพลาดแนวไหนนะพี่น้องครับผมขอโทษขออภัยครับผม ลอกลงลึกนี่พี่น้อง เครื่องจักรหนักเราก็ ทำงานช้าเนิบนาบเนิบนาบนะครับเพราะว่ามันมุมอาร์มยาวครับ แล้วก็น้ำหนักก็ได้ประมาณนั้นนะครับปุ้งกีสี่พัน ค่อยๆเจาะ ค่อยๆตักนะ งัดแท็กแท็กไปติดกับเหล็กด้านโน้น ปั่นโคลนออก ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องเจอกันคราวหน้าครับ คลิปขุด ดินนะครับ แก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับในกทม เจอกันคราวหน้าครับฝากกดติดตาม